ทุกวันนี้มีความทุกข์แบบใหม่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะร่ำรวยมีเงินมีทอง มีวาสนาบารมีมากแค่ไหนก็ต้องเจอกับความทุกข์อยู่นั่นเอง อย่างเช่นว่า ถึงแม้ร่ำรวยก็ต้องเจอกับความสูญเสีย อาจจะเสียคนรักคนใกล้ชิด เพราะว่าไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าไปได้ ถึงอย่างไรเขาก็ต้องตายจากเราไปสักวันหนึ่ง คงรู้จักทัชมาฮาลซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่พระเจ้าชาจาฮานผู้ยิ่งใหญ่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับมเหสีคนที่ตนรัก แต่ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่สามารถจะหลีกหนีความสูญเสียคนที่ตนรักไปได้ พ่อแม่ลูกเมียและผัวตาย เรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเช่นกัน นอกจากนั้นยังต้องเจอกับคำติฉินนินทาว่ากล่าวไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ต้องเจอกับความไม่สมหวัง ต้องเจอกับความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย อันนี้คือความทุกข์ที่ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ แม้ว่าเราจะตัดเรื่องความแก่ความเจ็บความตายออกไป ก็ยังเจอกับความทุกข์อีกหลายอย่าง เช่นการงานที่ไม่สำเร็จ หรือความผิดหวังในสิ่งที่มุ่งหวังต่างๆ ถ้าคนเราคิดแต่จะหนีความทุกข์ออกไป หรือหาทางปัดเป่าบรรเทาความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็เตรียมใจทุกข์ได้เลย เพราะว่ายังมีความทุกข์อีกหลายหลากมากอย่าง ที่เราต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขจัดปัดเป่าเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักที ยิ่งทำก็ยิ่งเจอ ตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นคนที่อยู่ในกรุงเทพในปัจจุบันนี้ ก็ต้องเจอกับรถติดที่เป็นความจริงที่หนีไม่พ้น หาที่จอดรถก็ได้ยาก มีนักเขียนของชาวอเมริกันท่านหนึ่งเขียนประชดไว้ว่า ตายไม่ยากเท่ากับหาที่จอดรถ คนนี้เขาอยู่ที่นิวยอร์กเป็นเมืองที่หาที่จอดรถยากยิ่งกว่ากรุงเทพมหานครเสียอีก มันไม่ใช่เป็นความทุกข์ทางกาย แต่เป็นความทุกข์ทางใจที่คนสมัยปัจจุบันนี้จะต้องพบเจอกับมัน ความทุกข์ทางกายเดี๋ยวนี้มีน้อยลง แต่ความทุกข์ทางใจไม่ได้ลดลงเลย ยังมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นว่าหาที่จอดรถไม่ได้ก็ทุกข์ ต้องแย่งกันจนกระทั่งฆ่ากันตายก็มี เทคโนโลยีจะเจริญก้าวหน้าสักเพียงใด แต่เราก็หนีความไม่สมหวังไม่พ้น ถ้ายิ่งร่ำรวยยิ่งมีเงินมาก ก็ยิ่งมีความอยากมากขึ้น เมื่อมีความอยากมากก็มีโอกาสที่ไม่สมอยากมากเป็นเงาตามตัวเช่นกัน เมื่อมีความอยากมากก็มีความทุกข์มาก เพราะว่าความอยากกับความทุกข์มาด้วยกัน คนเรานั้นไม่ว่าจะหนีความทุกข์เพียงใดก็ต้องเจอความทุกข์วันยังค่ำ ความทุกข์ทางกาย แม้ว่าจะมีสิ่งระงับหรือว่าบรรเทาอาการได้บ้าง แต่ในที่สุดก็ต้องเจอกับทุกขเวทนาอันแรงกล้าจนเอาไม่อยู่ อย่างเช่นว่า โรคมะเร็งที่หลายๆคนกลัวกัน หรือแค่ปวดหัวปวดฟัน ปวดท้อง พอมีอาการเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จะไปพึ่งยาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ยิ่งมีความทุกข์ใจผสมอยู่ด้วย ก็จะยิ่งมีความทุกข์มากยิ่งขึ้น ในเมื่อความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราหนีไม่พ้น อย่างในบทสวดมนต์มีตอนที่พูดถึงว่า เราถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว เรามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ถึงแม้ตอนนี้เราจะสุขสบายไม่ทุกข์ แต่นั่นเป็นเพราะว่ามันยังไม่แสดงตัว แต่ก็รอโอกาสแสดงตัวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เรามีสุขภาพดีก็อย่าคิดว่าไม่มีความเจ็บป่วย แท้จริงแล้วเนี่ยความเจ็บป่วยอยู่กับเราตลอดเวลา พอเราเผลอเมื่อไรมันก็จะแสดงตัวออกมา ในทำนองเดียวกัน ความแก่ก็อยู่กับเราตลอดเวลา แม้ว่าตอนนี้เรายังหนุ่มสาวอยู่ แต่มันก็รอโอกาสแสดงตัวของมันตลอดเวลาเช่นกัน เผลอเมื่อไหร่ ผิวหนังก็จะย่น ผมก็จะงอก กำลังวังชาก็จะลดน้อยถอยลง ความตายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเผลอเมื่อใดมันก็มาทันที เพียงแค่เดินลงบันได ถ้าไม่ใช้ความระมัดระวัง มีสติ ก็จะตกลงมาหัวฟาดพื้นถึงตายได้ มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลานั่นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ความแก่มีอยู่ในความหนุ่มสาว ความเจ็บป่วยมีอยู่ในความไม่ป่วย และความตายมีอยู่ในชีวิต มันไม่ได้แยกออกจากกัน ความสุขของคนเรานั้นก็เช่นกัน จะมีความทุกข์แฝงอยู่ตลอดเวลา ความทุกข์เป็นสิ่งที่เราหนีไม่พ้น เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์นั้นให้ได้ อย่างเช่นว่าตอนนี้เราเจอความหนาวเย็น เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่มีความทุกข์ ก็คือว่าทุกข์กายแต่ไม่ทุกข์ใจ อันนี้เราทำได้ ถ้าเราทำไม่ได้ก็จะมีแต่ความหงุดหงิดความไม่พึงพอใจเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับหรือว่าควบคุมให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามใจที่เราต้องการได้ แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง เรายังบังคับควบคุมให้ตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไม่ได้เช่นกัน การอยู่กับความทุกข์นั้นทำได้หลายวิธี ทั้งการมองในแง่บวก การปล่อยวางยอมรับมัน หรือการปรุงแต่งใจในทางที่ดี